กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาดูรถสวยๆครับผม นี่ครับ ชอบรถใหญ่ตรงฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นครับผมงานมอเตอร์โชว์เมืองทองนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้นะครับผม นี่ครับคันนี้สวยสวยครับ อันนี้เด่นเลยครับในงานครับผมคันนี้ครับ สวยครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยครับ นี่ครับอีกโซนหนึ่งครับผม ดูกันไปเรื่อยๆครับผม การ หมดพรุ่งนี้ครับผม
และขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้ายามาฮ่าสามารถดาวน์โหลด
นี่ครับคันนี้ก็สวยครับ
Smart Reward เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายจากทางยามาฮ่าสำหรับสมาชิกใหม่รับฟรีไปเลย 5,000 คะแนน พิเศษสมาชิกปัจจุบันสามารถใช้ 100 คะแนนเพื่อแลกเป็นส่วนลด 200 บาท เมื่อซื้อสินค้าภายในบูธยามาฮ่าด้วยค่ะ
เนี่ยคันนี้ก็สวยครับผมนี่คันนี้ครับผม สุดจัดเลย โอ้โหนี่ครับ ครับผม งานหมดพรุ่งนี้ครับ วันที่10งานมอเตอร์โชว์เมืองทอง อิมแพคอารีนาครับผม ไปใจเลยเนาะสองคน ฝั่งนี้จะเป็นโซนรถใหญ่นะครับผม เดินดูงานไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับโซนิกครับผม นี่เวฟ มีแต่คันสวยๆครับผม อันนี้ค่ายซูซูกิครับ น่าจัดครับผม จัดสักคัน ครับจะเป็นโซนนี้โซน chopper นะครับ
เชื่อมต่อโฟนอย่างเงี้ยสตาร์ทรถได้ ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะมีตัวชาร์จ AC Type 2 สามารถชาร์จได้ทั่วประเทศหรือว่า
อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าครับผม
ได้ง่ายๆเลยนะคะต่อไปค่ะรองรับแบตเตอรี่ได้ถึง2ก้อนแล้วก็เรื่องดีไซน์นะคะเป็นทรงเรโทรนะคะมาทั้งหมด4สีด้วยกันสีขาวสีน้ำเงินสีดำและสีเทาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
โซนรถไฟฟ้าครับ เดินดูเรื่อยๆครับผม เป็นรถไฟฟ้าครับ อันนี้ก็สวยครับ ทรงวิบากนะครับฝั่งนี้โซนวิบาก โอ้หลายบูธครับ ดูไม่หวานไม่ไหว เนี่ยสองคันนี้ก็หล่อยังหล่อครับของคาวาซากิ